ตอนนี้เพชรกำลังดูข้อมูลของกีฬา Extreme แบบเจ๋งๆ อยู่ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือกีฬา madhop นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่แปลกและใหม่มากๆเลย ต้องขอขอบคุณ High Speed Internet จาก True Online ที่ทำให้เพชรหาข้อมูลและโหลดคลิปต่างๆ ได้รวดเร็ว และสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้จักกีฬา madhop เหมือนกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่าค่ะ
Life Beyond Limits by True High Speed Internet.
เพชรจะพาไปรู้จักกับคนเก่งเจ้าของรางวัลชนะเลิศ Best Trick ลีลาสวยงาม ที่ได้รับจากกีฬา madhop และยังมีรางวัลอีกมากมายอย่างรางวัลรองชนะเลิศ Big Air กระโดดข้ามความสูง สองจุดหนึ่ง เมตร และรางวัลรองชนะเลิศ Open Big Air กระโดดข้ามความสูง สอง เมตร เขาเป็นใครนั้นตามไปรู้จักกันเลยค่ะ โหน้องๆกำลังเล่น madhop กันอยู่เลยค่ะ แล้วเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเพชรก็อยู่กับน้องฟิลค่ะเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศในกีฬา
ครับผม
madhop
ครับผม
ได้ได้ตำแหน่งอะไรนะคะ
Best trick ครับ
ประเภทโอ้โห Best Trick นี่คืออะไร
best trick ครับ
trick เก่ง
เป็นการเล่นท่าครับเล่นท่าสวยงามครับ
โอ้โห สวยงามด้วยโอ้โห
ครับผมแล้วก็ สำหรับผู้ที่แบบเล่นท่าได้สวยก็คือเขาจะตัดสินกันด้วยท่าทางของการโชว์ madhop ครับถ้าท่าไหนสวยและดูดีเขาก็จะให้เป็นรางวัล
อืม โอ้โห เจ๋งเนาะ
ครับ
แล้วกีฬา madhop เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
กีฬา madhop นะฮะต้นกำเนิดมาจากเยอรมันครับแล้วก็
อืมเยอรมัน
คนไทยเนี่ยก็ได้ไปเห็นครับแล้วก็เลยเอามาเล่นครับจริงๆแล้วมันเป็นขาของคนพิการครับเขาก็เอามาดัดแปลงฮะแล้วก็เอามาเล่นไว้สำหรับกระโดดไว้สนุกสนานกับเพื่อนๆนะ
เอาเหรอ อ่า มาพูดถึงวิธีการเล่นกันบ้างดีกว่าเป็นยังไง
ครับผม
เล่นยังไง
วิธีการเล่นนะฮะก่อนอื่นต้องเราต้องใส่แล้วก็ฝึกเดินก่อนครับแล้วก็
เออ
ขั้นต่อไปเป็นการกระโดดครับแล้วก็พอเราเริ่ม control สปริงได้เริ่มกระโดดได้สูงขึ้นเราก็จะเล่นท่าท่าทางต่างเช่นเตะไปข้างหน้าแหกขาครับแล้วก็พอเก่งไปกว่านั้นอีกเราก็จะฝึกตีลังกาครับผม
อืม แล้วเล่นนานไหมกว่าจะได้อย่างนี้
ก็อยู่ที่ตัวผู้เล่นครับเพราะว่าถ้าสมมุติเล่นมันก็เหมือนเป็นขาของเราแล้วฮะมันก็มันจะชินครับกับการเล่นเพราะว่าถ้าสมมุติเราเล่นทุกวันเนี่ยมันก็จะชินกับขาเราแต่ถ้าเราเล่นบ้างพักบ้างมันก็จะแล้วแต่เราอะครับ
อืม เวลาเราเล่นกีฬาเนี้ยออกกำลังกายเราได้ส่วนไหนบ้าง
ครับผมก่อนอื่นเลยเราก็จะได้ช่วงหน้าท้องครับเพราะเวลากดสปริงเนี่ยเราก็จะเก่งหน้าท้องไปด้วยครับ
อืม เก่งไปด้วยแบบกระโดดสปริงนี้
ใช่ ซิกแพคนี่แน่นอน
เหมือนเหมือนเราซิทอัพ
แน่นอนเลยครับแล้วก็เป็นพวกหลังครับเป็นปีกส่วนตรงปีกแขนครับผมแล้วก็เป็นช่วงขาครับได้กล้ามเนื้อฮะ
ปีกข้างเงี้ยเหรอ อ๋อ ก็คือพูดได้ว่าได้ทุกส่วนเลยนะคะ
ได้ทุกส่วน
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากมาลองนะคะ ก็ลองได้นะคะ ให้น้องๆพวกนี้ฝึกก็ได้นะคะ
ได้ครับรับรองว่าไม่ยาก
แต่ขอถามนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมนะคะ คงจะมีคำถามเหมือนกับเพชรแหละ แล้ววิธีการ save เนี่ยเขา save กันยังไง ดูมันเก้งก้างอย่างเงี้ย ถ้ามันจะล้มเนี่ยโหอันตรายมากๆเลย save ยังไง
สำ สำหรับผู้ที่ฝึกเล่นนะคะก็แนะนำให้เราใส่
อืม
safety ก่อนครับเพราะว่าจริงๆมันไม่อันตรายมากนะครับเหมือนเราขับจักรยานแล้วกันครับมันก็
อืมง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
สามารถสามารถจะล้มอะไรหรืออะไรได้ปกติธรรมดาครับแต่ว่า
อืม
เราก็ควรใส่ safety ไว้ดีกว่าเพื่อป้องกันอันตรายครับ
safety นี่คือสนับแขนสนับเข่าสนับมือ
สนับแขนแล้วก็สนับมือสนับเข่าครับแล้วก็หมวกกันน็อกด้วยฮะ
โอ้ย ต้องมีนะคะหมวกกันน็อก แต่ว่าอย่างน้องๆพวกนี้นะคะเขา advance แล้วเนาะ คือเขาเลยแบบว่ามีนิดหน่อย
ใช่ครับ
มี safety นิดหน่อย
นิดครับผม
อืม
ก็เราเล่นมาสองปีแล้วฮะ
และอย่างท่าแต่ละท่าเนี่ยเขามีชื่อเรียกไหม
ก็จะเป็น อย่างท่าเตะข้างหน้าครับแล้วก็มีแหกขา มีจับตรงตัว madhop ครับแล้วก็ จะเป็นตีลังกาครับก็เป็นตีลังกาหน้า
อืม
front flip ครับลังกาหลัง back flip แล้วก็มี roundoff มี double leg ลังกาข้างแล้วก็มีเกลียวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโห ก็มีเรียกธรรมดาธรรมดาบางทีเราก็เรียกกันเองบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโหยฟังมาเยอะมากๆเลยเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็รู้ว่าน้องเนี่ยได้รางวัลมาด้วย พี่ก็อยากจะเห็นสักนิดนึงว่าน้องโชว์ให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ครับผม ได้ครับแต่พี่เพชรต้องเล่นด้วยนะ
เฮ้ย คุณผู้ชมคะ แล้วเพชรจะเล่นได้เหรอคะ เดี๋ยวงั้นพี่ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับน้องแล้วแหละ
ได้ดิ ได้แน่นอนไม่ยาก
ไป ลุยดีกว่า เอาข้างนี้ใส่ตรงนี้เหมือนกัน
ทางโน้น
ดึงนี้ฟิว <laughs> อันนั้นแล้ว เฮ้ยมันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆมันต้องมี ข้างละสามโล
แล้ว
จุดห้า
โอ้โห บ้าไปแล้วมิน่าล่ะมันถึงแบบ
สองข้างเจ็ดโลอ่ะ
ทำให้ขาแข็งแรงนะ
Isn't he handsome?
Banging it, banging
วันนี้เพชรสนุกมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะโหน้องๆเก่งมากๆเลย
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็สอนเพชรเล่นด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากับน้องๆไปก่อนดีกว่าค่ะ บ๊ายบายน้องๆก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกัน
เจอกันเจอกัน เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราวที่เพชรนำมา plus ความสุขให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังดูไม่จุใจนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะกับเพชรและรายการ Life Plus ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ